โดยสบายดีน้องซัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โด ยเฮ็ดหยังน้อกินมื้อนี้
โอ้ตำบักทั่วครับผม
อ๋อตำถั่ว
ครับ
โอ้
โชว์ฝีมือเองเลยเนาะ
โซฝีมือเองเลยมื้อนี้
หิวเขาหน้าครับหิวเขาแห้ง
ว้า กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องคนหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องโคหน้าก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมอ่าหนุ่มไทยใจเกินร้อยอ่าโซมาโซฝีมือพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะก็คือเพิ่นสิทำอาหารการกิน หรือว่าสิตำมักทั่วหรือว่าสิต้มไก่พ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะตอนนี้ทางอ่า เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มไทยใจเกินร้อยเพิ่นกำลังอ่าจะตำหรือว่าจะทำอาหารอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ได้ไปรับไปชมกันเลยเนาะว่าฝีมือดีขนาดไหนหรือส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีน้องซัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โด ยเฮ็ดหยังน้อกินมื้อนี้
โอ้ตำบักทั่วครับผม
อ๋อตำถั่ว
ครับ
โอ้
โชว์ฝีมือเองเลยเนาะ
โซฝีมือเองเลยมื้อนี้
หิวเขาหน้าครับหิวเขาแห้ง
ว้า โดยโดยเป็นตาแซ่บแท้ มีมีแต่ตำบักถั่วอย่างเดียวบ่น้องซัก
ก็
หลายอย่าง
โอ้ตำแต่บักถั่ว
ย่างไก่ครับผมตำทั่วครับย่างไก่ครับ
โอ้ โอ้ย่างไก่
นั่นครับ
โอ้ก็เข้าท่ากันเนาะ
ครับ
ตำบักถั่วย่างไก่เอ้อมื้อนี้ก็น้องซักมาโซฝีมือเองมื้อนี้
อันนี้ อันนี้ปลาร้าครับนี่
แม่น
โอ
ในหลายใน้คลิปเลย
อืม
พุ่นน่ะ
อืมเบอร์ตัวน้องครับพ่อกระเทินเนาะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ทาง
ทัดเองนี่ครับวันนี้โซดมือหน่อยสิครับเหรอครับ
โดยโดยมือใหม่สิกลับสิกลับมื้อนี้บ่
ครับผม
โอ้กลับตอนใดบ่ายๆบ่หรือจั่งใด
ช่วงบ่ายหมดแล้วครับ
ช่วงบ่าย โดย จะทำอาหารกันมื้อนี้เนาะ
ครับ
โดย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 
ลุง แซ่บหลายคน
อ่ามื้อนี้ก็กำลังสิรับประทานอาหารเช้ากันเนาะ โดยอันนี้ก็คือมีแต่ฝีมือน้องซักเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
โบ
ตำหรือว่าจะทอดปลาหรือจะปิ้งไก่เนาะ
ครับ
หรือว่าตำบักถั่วก็ฝีมือน้องเพิ่นทั้งนั้น
โบ
มื้อนี้เพิ่นก็มา
ตัว
โชว์ฝีมือเองเนาะ
โดยมาโชว์ฝีมือเพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้พ่อออกปะ
เพิ่นก็น่าสิเป็นอ่า เชฟนั่นแหละเบิ่ง <laughs> น่าจะเป็นเชฟทำอาหารมาแหละเนาะ โดย
มาเอาออกก็ได้
อ่ะจั่งใดก็
ตำเดียวบ่มื้อนี้บ่ได้ตำ
บ่ออกครับ
คืนนี้จำบ่คืนนี้
ตำครับมื้อคืนนี้
เป็นกระตับมีเรื่องเขาเพื่ออะไร
เราทั้งสอง
เอาครับกินนะครับ
อ๋อ
เอามาเข้ามา มามากินกัน
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นั่นเลยค่ะ
เอาแม่นฟ้าไปใส่
แสดงว่าต้มไก่มาซุปมาซุกอะมันหลายอย่างเลยเนาะ
ต้มไก่
อืม
กินไปแล้ว
ต้มไก่ก็ต้มเองบ่หรือว่าซื้อมาต้มไก่
กินเลยเนาะ
กินเอากินโน่นเอา
อืมกินเลยกินเลย
กินกินเอา เอามันไม่เจ้ากับ
รับประทานอาหารเช้ากันเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่ามา
เดียวนะ
มามากินน้ำกันเอา
อ่าทาง หลายๆคนพี่น้อง
กินได้กินได้
ทางเอฟซี ของเฮาเนาะก็ อ่าคนที่ใส่เสื้อออกสีดำมันก็จะเป็นมือเชฟพ่อพี่น้องเลยเนาะ
เข้มนะ
โดยเชฟมาจากอ่า
เข้มนักต่ำ
ฝั่งไทยพ่อพี่น้องเลยเนาะวันนี้ก็เพิ่นมาโชว์ฝีมือพ่อพี่น้องเลยก็คือตำถั่วผักยาวเนาะ
แซ่บเลย
โดยเพิ่นก็เฮ็ดตลอดเนาะ
เออตำใช่ไหม
ลองมันก่อนนะ
ถ้าตำใช่ไหมความแทบ
แซ่บบ่
แซ่บกว่า
ตำบ้านๆเนาะ
แซ่บกว่าบ้านเนี่ยตั้งหลาย
อืมเนาะ
ว่านนี่แค่จะตำว่านนี่ บ่
ชาววาสนาเนี่ย
อู้แม่นเด้เนาะ
เอ๊ะ
อืม
ตัวมะพร้าว จะว่าเหนียวจะเผาไหนบ้าง
เอา
เอาที่เห็นกันเนาะ
เย็นอุ่นกับเย็นลายบอก
ให้เย็นให้มันเคยเย็นได้
พูดมาสิว่าเรา
เจ้าคือบ่กินใช่ไหม คือบ่กิน ข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยเด้อ
กินน้ำกัน
น้ำพริกมันหลายแซ่บฮะ
กินกล้วยห่มหวีเด้อมาเด้อมาเด้อเบิดสุคนเลย
เติมรสเย็นแล้วมันจะ
ตัวก็
หนักมากเลยครับ
น้ำมันก็ได้เอามา
ข้าวก็ยังเหนียวน้อยหนึ่งน้อย
ช่วยมาพี่อยู่เนี่ย ผมนะ
ยายเขาต้มไก่เนี่ย
ไป
ไม่
อืมแม่น้องพลอยนะ
ต้มไว้กินกลางเว้นเนาะ
อืมก็สู้ฝีมือของพี่น้องกับต้มไก่ พูนล่ะ
กินตอนเว้นก็ได้มันหลายอย่าง
เฮ้ยมันกินข้าว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เราตามใช้มะขามมากัน
อืมตำบักถั่วแซ่บ
เนี่ยให้คุณสมนะ
ส่งฟรีเนาะ
ให้เป็นชายกินได้แบบนี้
แม่นสายกินได้
โชว์
ทานอยู่
ชายกินกับเวลาเจ้าเฮ็ดก็เจ้าก็ทายแต่เฮ็ดได้แล้วก็มากินโชว์เขาแบบนี้
มันนั่งคือว่ามานั่งกินน้ำกันบ่ครับ
กินเลยลูกเอ้ยกินเลยนี่
ยัง
ตามเพลงแล้ว
เราจะกินน้ำเทือ
อ่า อ่า
อยู่กันสองคนอย่างนี้แหละกินคนละเทือ
ลาบชิ้นว่ามันกินบ่
ถ้าถึงจะบูดแต่ยังไม่ได้มีใครไล่ยัง ไปยังเดียว
ไม่กินแม่ไม่ได้กินทุกที่เลยยันความรันกินไม่ได้กินลาบชิ้นด้วย
อืม
กินงานซื้อ
ได้ไปนั้น อืมอืม
เจ้าอย่างไม่กินมาอย่างนะ
บางคือหมักศิลาเลยเขาหนุ่ม
ลิ้นครับบ่ลิ้น นั่นเล็กน้อยไม่กินเราบ่
กินยำ
เบิ่งโทษครับ
เนี่ยแหละอะไรพ่อไปนั่นแหละ
หน่อยที่ว่าจิตใจ
คนละเครื่อง
ที่โทรศัพท์
อันป้อนก็ต้องไปนั่งป้อนแบบท่าแบบนั้น
อันเสียบ
เพิ่นอยู่ส่งป้อนเขาพอดีโทรศัพท์ ส่งเพอนะ
ป้อนทางแบบนั้นแล้ว
ก่อนจะกินเหรอ
เนี่ยใช้เพื่อเรานั่นแล้ว
คือว่ากินนั่นน่ะ แต่ทำอะไรเงี้ยใส่นั่น
อันต้มข้าวให้ท่านเนี่ยกินง่ายเลย
ต้มมันก็
ไม่ต้มแบบนั้น
ต้มข้าวไปได้นะ
ต้มข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเหนียว
นักบ่ง
กินด้วยกันนะ ไปกลางได้เอา
แซ่บแซ่บ
กลางกลาง
อืมคนมาทอดเลย จักหลายมันก็เป็นกินเงินมันหลายเนาะ
ให้มากแม่ของน้อง
เฮ้ย ไปใช้เครื่องไงเนี่ย
เรื่องนั้น
เฮ้ย
ของมันจะได้ลูก
มานะ
แม่ฉันนี่ว่าจะได้ลูกอย่างไรเลย
อืม
ได้เดือนนี้วะเป็นอะไร
น้องว่ามัน
ไว้สดห่อนเย็นก่อนครับ
เย็นได้
เย็นก่อน
เย็นไหมครับ
ไว้สดห่อนเย็นก่อนลองมึง
ห่อนบ่
ตู้เองมูจุด
โอ้โหสดเลย
เฮ้ยเด็กคลิปตลกเปล่า
มันเป็นกินเฮ็ดกินเหล้ากินแซ่บกินข้าวใหญ่
อืม แต่ใจกินดิ
กินแล้วก็ว่าไว้น้ำนั้นนะ
รู้แซ่บไปดีบ่สวนเกือบบ่
ผมว่าบ่ท่าผมนี่คือสิแซ่บเนาะ บาดเจ้า
กินอย่างที่ครับผมได้ยินคำหน่อยปกติคำเดียวเลย
พอแล้วผมพริกสดกินเนาะ
อืม
ปกติเขาที่บ้านแม่กินน้ำอะไร บ่ทันนะครับ
พ่อกัดน้ำอีก
แบบไง
ผมพวงเลยวันนะ
เผ็ดบ่พอแล้วก็กัดน้ำบ่เท่า เห็นบ่กินบ่เท่านะตำกระปุ้นก้อยกระปุ้นเพิ่น
อันนั้นยังใครอยู่อันชุดกับปูน้อยเนาะเขาจะดินบ่ได้กินดี
กินแล้วก็ควงอย่างนี้เห็นทางแฟนอยู่ใกล้ถ่ายกินถูกกับแฟน
เป็นตะมวนอยู่เนาะไปหาถ่ายคลิปถ่ายยัง
เลย
ไปตามไปหน้าตามตามท่าหา
ม่วนอยู่
มาแบบบ้านนี่เนาะจับไปว่า
เพราะเองเขาหน่อยเนาะ
เจ็บเจ็บ
บริการกิน เมื่อหาเนาะ
ได้ ก็
เอาไปใกล้เอาใกล้อีสานเนี่ยอยากกินอยู่ได้จะโต๊ะ
ไปจำว่าไม่ มีแต่ไก่โตบิน
จับเอาไว้ จับอะไรยังใกล้กว่าลุงจันไป เขาเอาไปก่อน
เอาเงินแต่ละจับไว้
ใช่ครับ
เอาไว้จะหายแล้ว
บอกแขกเขามาซื้อก่อน
แขกมาซื้อก่อน เออจะแบ่งเขาเหลือไว้จะเป็นหาโตเอาจะให้ถึง
ยำมันจะยำอย่างเนาะคือผมมีเนี่ยสิกินจะกิน
ยำและยำผักนะ
พักแล้ว
แบบเยอะ
เบิ่งมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันใจอยู่ไหน
มันผสมมันบานรสยำอะเนาะ
ข้าวเช้าก็สู้
เอาเลยเอาเลย ปิดกระดูกมันแข็งหนัก
เติมมาอีกเลย
เขาได้เลย เดี๋ยวนึงมากินข้าวนะ ข้าวมีเลยมีได้
มีข้าวด้วย
มักจะมีอ่ะ เพราะอยากมักมี จะมี
ห้ามก็มักก็เลือกก่อน
ได้อยู่
ชิมมันกันไป
ใช่ไหม มันห่อน
กินก้อนมาแต่อันนี้ก็ยังไม่กินเยอะ
แซ่บบ่ได้
สวยตัว
ตัวอันมูชวดก็แล้วกัน
ตำตัวแซ่บคักเนาะตำตัวเนาะ
แซ่บไหม
ตำทั่วเบิดก้นหม้อเลย ตำทั่วนมซัก
ตัวมันตัก
แม่น สองจานก็เบิดแล้ว
แซ่บเลย
แม่น
ที่ตำไหนจะไหนตำจะโดนได้
แกเนาะ แซ่บ
เราสิเมื่อกระตำไว้อีกครกหนึง
ตำอีก
ตามเมื่อยกินหน่อยเสื้อ
อ่าดอกเนาะซัก
ตำโชว์สีมือบ่
สักหน่อยก็แช่ตำว่าเจียวไว้พุ่นนะ อยู่ได้หึงว่า
แก้ว
ตำพริก
แก้วไว้
ให้ทับน้ำพริกไว้แล้วหลายมื้อก็
เพิ่งแล้วก็มาอีกแล้วแล้วถึงฮอด
พริกตาแดง
ฮอดท่องเที่ยว
อันนี้ซ้ายกินเฮ็ดได้เบิดครับ ซ้ายกิน
ก็คืออยู่แล้ว
นะครับกินไทย
คืออยู่แล้วลักษณะนั้นเนาะ
อืม
ปัวเวได้
เฮ็ดสิผ่านอยู่ใส่กิน
มากับมาง่ายสบายเลยเคยมาเลยรู้จักเลยเนาะ
ครับ จับกว้างกันครับ
เดินทางมา
กินอะไรไม่เห็นหน้าซอยบ่อยหมอ เอาเบิดไลน์เลย กินต่อทุกมือทุกมือเลย
เป็นยัง
ตีของมันแท้เหรอ
มาเฮ็ดนา แทนบ่
อุ้ย
กินข้าวไว้ก่อนนะมาลำหน้าแทนบัดนี้
หน้าประดับหน้าแห้งเขาเบิด
กินเถอะกินได้
ได้หรอก
แล้วหาก็แล้วข้าวยังทันเบิดดอก
เขาได้กินจากคำข่าวนะ
จะกินเยอะมึงเยอะมึงเขาจะซ้ำแล้วเต็มนึง
แต่ลูกไปส่งที่ไปให้
เออไทย
ลาวไปให้
ส่งที่ไปให้ เพิ่นได้ขี่ไปให้
อย่างนี้
เอาซื้อแบบแพงเนาะ
เออคือแค่
ซื้อแบบแพงแบบ
ไอ้คะแนนเมื่อไหร่ครับไปกิน
อืมแล้วเอาก็ได้เห็น
ด่าเลย
นี่นะเสร็จไหม
เขาแพงบ่ครับซื้อ
เขาแพงอยู่พุ่นน่ะ อันแบบอันนี้เขาผ่าไปแบบเสียวแค่โฉบละหกร้อยนะ
ไล่ไปไล่กันซ้ำกันแหละ
กับบ่ซัก
กับพัน
ซื้อ
เจ็ดพันแปดเนาะ
บ่ครับซื้ออยู่กรุงเทพแพง
แพง
แม่ครับแพง
สอบหนึ่งก็เป็นพันเจ็ดพันแปดเกือบสองพันอ่ะ มาเขาชงไปแบบเสียแค่สอบหกร้อยเสียค่ารถค่าล่าง มันก็ถือตัวกันอยู่อ่ะ ให้ปิ้งไก่นี่อยากซื้อปิ้งไก่ต้มเต็มก่อนนะ มันเห็นนิ่มๆแบบนึงนะ
อืม
บ่ได้มันเข้าไปปิ้งนิ่มนะไก่นี่ไก่ใหญ่คือกัน
แล้วปิ้งมากไม่ใช่
จับไป
อืม แค่ใหญ่นะ เอามาแค่นุ่มมั้ง
เขามีสูตรเขาได้
เอามาแค่นุ่มมั้ง
ทอดจะใส่เป็นผลใหญ่
ไปแล้วครับไปที่ยิ้มแล้ว
ไปขึ้นน้องควายหรือเปล่า
เขาจะมักเขาจะมักดีครับ
นุ่ม
ครับ
นี่อ่อน
กินได้กินคู่แล้ว
อิ่มอิ่มนะ
อิ่มได้
กินให้อิ่มแล้ว
น่ะแพ้อะไรนะ
ยังกินฮอดเจ้ากินลาบซีนมื้อนั้นนี่
โอเคไล่โอเค
เนาะเมื่อตอนแรงนะเนาะ
แล้วกินข้าวค่ะเลย
แล้วกินคัก
ยังไงกินว่าหนึ่งไม่ใช่ไปกันเมื่อจมนอนจมมันแล้ว
แล้วก็ห้องที่ห้อง
แล้วกินคักได้ เป็นตาอยากเลี้ยงเนาะอยู่เนาะ
ปลายแน่ได้หลายคนแล้วนี่เสพ
มันบ่พอมันดีมือน่ะ อย่าลืมมาหัวกลางไม่ใช่น้ำดิ
ซื้อแบบมาเจียวเลยนะแซ่บ
เออ ชื่อแบบเป็นแก้วมากน่ะสิบพันกับไม่เป็นไร ผมลำลำ
เสพเสพตำทั่ว
ลูกซื้อมาซอยเอาเนาะซอยจุเนาะ
ซอยจุ
ซอยจุกินบ่
เจ้าเห็ดชายกินนะเจ้าเห็ดซอยจุทักมันเนาะ
บ่น้องซักก็กินบ่สายจุแซ่บซอยจุก็กิน กินบ่
เช็ดเองกินเองครับ
เจียวเนาะเจียวกับผักเนาะ
โดยโดยโดย
กินไปแล้วไปขายกินกินซีนปาดกินเยอะทุกไม่นะ
โอ้
โอ้ยไอ้ก็ไม่ปาดกินปาดกินได้
อ่าพ่อแม่พี่น้อง อาหารทุกอย่างเรือ ตำบักทั่วนี่เกลี้ยงเนาะ
เกลี้ยง
โดยโดย
สองจานกับเกลี้ยงหมดเลย
โดยเป็นเป็นในผู้เฮ็ดเป็นน้ำผู้เฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นน้ำผู้ทำเพราะ เพราะว่าทางเอ่อหนุ่มๆเพิ่นมาตำพ่อแม่พี่น้องกับหนุ่มไทยเนาะ ตามก็อาจจะแซ่บพ่อแม่พี่น้องเลย
มันแต่ที่หนึ่งไหมนะ
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่หยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเป็นพิเศษนะแซ่บเป็นพิเศษ
ไม่ยาแล้ว
เออ
ไม่เล่ากินก็ได้
อ่าน้องพลอยสิไปทางไหนน้องพลอยมื้อนี้
ยังบ่ฮู้ทาง
ยังบ่ฮู้ทาง โอ้สิพาอ้ายไปเที่ยวทางไหนเนาะ
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เนาะ
ยัง
โดยโดย
แต่ก็สิไปทางไหนบางทีก็ว่าไปตลาด
โอ้สิไปตลาด
คันสิได้ไป
โดยโดยโดย
โดย
ฮะสายสายพุ่นน่ะเนาะ
โดย
อ่าสบายดีน้องเปา
ผมสบายดี
โดย พาน้องพลอยไปทางไหนเนาะมื้อนี้
ก็ว่าจะไปเออใกล้ๆแถวนี้แหละครับผม
โอ้
บ่ได้ไปไกล
โดยโดย เพราะว่าเมื่อวานไป วัดกันมาได้เนาะ
ครับครับแม่น
สิปะสิกลับเมื่อไหร่น้องเปา
ก็ว่าจะกลับเมื่อนี้แหละครับ
โอ้กลับตอนช่วงเที่ยงเที่ยงบ่หรือว่าจังได
ประมาณเที่ยงๆครับ
อ๋อโดยโดยโดย อ่ะจังไดก็สิบ่รบกวนน้องได้เนาะโดย โดยสบายดี โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่รับประทานอาหารเช้ากันได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทุกคนก็ต่างคนก็ต่างอิ่มอย่างเต็มที่กันเพื่อสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้ก็ได้อ่าฝีมือหนุ่มไทยใจเกินร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยมาตำทัวอ่ามื้อนี้ก็น่าสิแซ่บเป็นพิเศษพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้เนาะ โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ที่ติดตามส้มซ่องพอโคน่ามาตลอดเนาะ ก็คลิปพอโคน่าเว้าดีบ่พอโมมวนโมนวนหูก็ขอโทษขออภัยอ่านำ เอฟ ซี หลายๆเนาะก็คลิปพอโคน่าก็สิได้จบเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี